สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะฮะวันนี้ไม่เปิดไม่ได้จริงๆนะครับกับดาบพิฆาตอสูรนะครับผมนะฮะ UNION ARENA volume สองนะครับซื้อยาคูนะฮะผมนะฮะ หนึ่ง carton นะครับ สิบหกบล็อกครับผมวันนี้ผมจะเปิด carton หนึ่งยังไงก็ต้องได้สามดาวใช่ไหม <laughs> เอ่อเราจะทำรีวิวแค่บล็อกเดียวนะครับผมผมเชื่อมั่นว่ารอบนี้ ต้องได้สามดาวอีกนะของแท้ในไทยมีมอกนะครับผมนะครับเราจะไปกันแล้วนะฮะ มีกี่ซองครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเหมือนกันครับหนึ่ง carton สิบหกบล็อก หนึ่งบล็อกสิบหกซองนะครับผมรอบนี้เป็นเสาหลักแห่งความรักแล้วก็ ลมชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ใช่ลมปะน่าจะใช่นะครับผม อุ๊ยตัดโดนการ์ดความรู้สึกคือโดนการ์ดจัดๆเลยนะเมื่อกี้เนี่ยคือยังไงอันเมื่อกี้คืออันนี้คือโดนการ์ดแน่นอนนะครับเมื่อกี้ตัด ขอเปิดดูก่อนก็คือจะเป็นภาคที่ อ่าหมู่บ้านตีดาบ ใช่ใช่หมู่บ้านตีดาบแต่ว่าฝั่งอสูรเนี่ยโอ้โหดูดิ รีบเกินนะครับตัดโดนการ์ดแน่นอนนะครับผมนี่ฮะ เห็นชัดเลยครับว่าตัดโดนการ์ดนะฮะก็ตัดก็ระวังกันด้วยนะครับผม แต่ก็ยังมี ข้างขึ้นหกอยู่นะ นะครับ ซองที่สามครับ สีใหม่ที่มารอบนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ ยังไม่มีอะไรมานะครับผม อันนี้เกียโกะอะไรปะชื่อเกียโกะอะไรสักอย่างนะฮะ ก็คือ โอ้ยัง ยังเป็นของเสริมของของอันเก่าอ่ะสีแดงมันจะเป็นสายเนี่ยครับเทงเงินนะครับผม แต่สีฟ้ารอบนี้ไม่รู้อะไรแต่สีม่วงอ่ะเป็นมุซันนะครับของกล่องที่แล้วนะ หนึ่งหนึ่งกล่องเนี่ยครับจะมีหนึ่งหนึ่งดาวนะ หรือถ้าได้สองดาวก็คือ เรียกอะไรหนึ่งลังอ่ะจะมีสามดาวเอ้ยมีสองดาวแน่นอนแต่จะมีสามดาวไหมอ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม อันนี้เนสโกะตอนมันโดนแสงได้แล้วนะถ้าจะไม่ผิดมีมีฉากหน้านี้ด้วยเหรออ๋อน่าจะเป็นพ่อของเรนโกคุเคียวจิโร่นะครับผม เฮ้ยมาแล้วเอาละครับผม เอส อาร์ ใบแรกมาแล้ว เป็นสีเหลืองครับผมอ่าเสาหลักแมลงนะครับ ชิโนบุเนาะ
ชิโนบุ เอาละมาแรง
ชื่ออะไร <laughs>
อีกา
อีกาของเสาเสาหลักแห่งความรักอ่ะ <laughs> โอ้โหต่อเนื่องเลยนะครับชื่ออะไรนะ
มูอิจิโร่
มูจิโร่นะครับผม ก็คือฟันไอ้เจ้าปลาไหลนั่นตายเลยนะ <laughs> ไปดูได้ใน Netflix นะครับสนุกมากๆนะครับผม ยังนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ลุกบวก สามพัน นะ โอเค สีฟ้ารอบนี้มีสีฟ้านี่ สีแดงนะครับ เนี่ยโดนฟันตาย โอ้โห แต่การ์ดรอบนี้ สวยกว่ารอบแรกมากนะครับ หนากว่ากันเยอะเลยนะฮะ แค่ความรู้สึกก็คือภาพต่างแล้วนะครับ อ้าว กี่ดาว กล้องดูก่อนแล้ว หนึ่งดาวหรือสองดาว กล้องดูก่อนแล้ว หนึ่งปะ หนึ่งดาวนะครับผม
เซนิสึ
อ่า อันนี้คือหุ่นกระบอกที่ใช้ฝึกนะครับ <laughs> โอเค ปึ๊บ ไปต่อแล้วนะฮะ พอดีเป็นการ์ตูนที่ดู มันก็จะโม้เยอะหน่อย ขออภัยครับ ลืมไป คลิปต้องสั้นหน่อยนะฮะ
Okay.
มา ทันจิโร่ครับผม พี่ พี่น้องโคโมโดะ
คามาโด
มาโด
เออ ต้องแก้ดีวะ โหย นี่ มันต้องใบนี้ เรนโคคุนะฮะเคียว
เรนโงคุเคียวจูโร่
เออ เคียวจูโร่ <laughs> คุงลิงงงุ
เรนโงคุซัง
เริ่มแล้ว เริ่มจะไปเร็วแล้ว เพราะว่า หมดแล้ว หมดมุกแล้ว บล็อกนี้ แต่บล็อกนี้ออกหนึ่งดาวเลย อ๋อ มันเราต้องหนึ่งดาวแล้วนี่ โอ้เนซึโกะน่ารักมากนะครับผม นะฮะ อันนี้ให้ดูเลยครับ หนึ่งกล่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เอส อาร์ หนึ่งดาวนะครับ พวกนี้ไม่นับแล้วนะ สามารถมาเล่นได้ที่ร้าน Halouis Home นะครับ งานแข่งมีตลอดทั้งปีนะครับผม นะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านชั้นร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม สำหรับ Union Arena ในชุดนี้นะครับผม ผมจำรหัสกล่องไม่ได้แล้ว volume สอง แต่รหัสอะไร <laughs> เปิดต่อแล้วครับอีกหนึ่งลัง แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูครับที่เพจ Halouis Home ขอบคุณครับ นี่ครับ เปิดครบแล้ว หนึ่ง carton สิบหกบล็อกนะฮะ ก็จะมีของประมาณนี้นะฮะ เอส อาร์ อย่างละ เก้า ใบนะครับผม หนึ่งดาว สองดาวนะครับ สองดาวออกมา ไม่มี สาม ดาว <laughs> ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ สิบหก ใบนะครับผม